วันจันทร์นี้นะครับเวลา 10 นาฬิกาที่ท่าเรือพิบูลสงคราม1เราได้มีการนำผู้เชี่ยวชาญทางด้านนักประดาน้ำพร้อมกล้องถ่ายรูปใต้น้ำแล้วก็เครื่องมือพิเศษนะครับมาตรวจจุดตกของน้องแตงโมเราประเมินไว้คร่าวๆ3จุด ซึ่งพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้นิติวิทยาศาสตร์ในการหักล้างคดีของน้องแตงโมทั้งสิ้นเราไม่ค่อยใช้พยานบุคคลเพราะพยานบุคคลน่ะมันปิ้นป้อนหรือมันกลับกอกได้ พวกเราทุกคนนะครับจะทำให้สุดความสามารถโดยใช้เครื่องมือต่างๆที่พวกเราหามาได้แล้วก็สามารถว่าจ้างมาได้ไม่ว่าผมจะเสียเงินอีกกี่แสนบาทก็ดีผมยืนยันนะครับว่าเราจะทุ่มเทในคดีน้องแตงโมนะครับผมจะทำให้ดีที่สุดสมกับที่พี่น้องประชาชนฝากความหวังเอาไว้นะครับวันจันทร์นี้นะครับเราจะนำ เครื่องมือพิเศษนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องมือพิเศษซึ่งผมเชื่อว่านะครับว่าพี่น้องประชาชนคนในประเทศเนี่ย คงจะไม่เคยเห็นการที่จะมีการทดสอบทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับในการหานะครับ ปริมาณของ เขาเรียกอะไรหาชั้นทรายชั้นดินชั้นโคลน นะครับโดยว่ามีความลึกกี่เมตร ซึ่งวันจันทร์นี้นะครับเวลา 10 นาฬิกา ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม1เราได้มีการนำผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านนักประดาน้ำพร้อมกล้อง นะครับกล้องถ่ายรูปใต้น้ำแล้วก็เครื่องมือพิเศษนะครับ มา ตรวจจุดตกของน้องแตงโมของตำรวจ นะครับ1จุดแล้วก็จุดที่พบศพ1จุด และจุดที่เราคาดว่าจะเป็นจุดที่ตกของทางชนกรรมที่เราเชื่อนะครับว่าจะเป็นจุดตก นะเราประเมินไว้คร่าวๆ3จุดเราจะมีการจำลองเลยว่า ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับผมได้เชิญอาจารย์มาทั้งทีมนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ที่เสียสละแล้วก็ยินดีที่จะมาช่วยเหลือพวกผมเนี่ยในการพิสูจน์ความจริงว่าการที่น้องแตงโมนะครับมีทรายอยู่ใน หลอดลมแล้วก็มีทรายอยู่ในปอดนะครับพร้อมกับดินโคลนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีทรายที่กำไว้ในมือนะ สิ่งแรกนะครับ อันดับแรกเลยคือพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนแล้วว่าน้องแตงโมเนี่ยมีทรายอยู่ในหลอดลมเนี่ยแสดงว่าน้องแตงโมเนี่ยนะครับไม่ได้ตายในน้ำลึกนะครับเป็นตายในน้ำตื้นเอานี่ว่า เป็นการเสียชีวิตในน้ำตื้นไม่ใช่น้ำลึกนะครับความลึกก็คงไม่มากนะครับถึงได้มีทรายอยู่ในหลอดลมนะครับอันนี้ข้อที่1นะครับข้อที่2เนี่ย การที่น้องแตงโมมีทรายอยู่ในมือเนี่ยนะครับแสดงว่าน้องแตงโมเนี่ยกลัวสุดขีดถึงได้มีการกำทรายไว้ในมือนะครับซึ่งอันเนี้ยทรายอันนี้ก็เป็นปริศนาอันหนึ่งที่เราต้องนำมาวิเคราะห์กับสิ่งที่พอถอเนี่ยได้มีการเก็บทรายไว้ ในส่วนของหลอดลมแล้วก็ในเรื่องของปอดซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขายังเก็บไว้ไหมนะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะสามารถพิสูจน์ได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับประเด็นที่3ก็คือว่า หากเราตรวจได้ว่าที่ใต้ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตรงที่จุดตกของตำรวจเนี่ยที่มีการอ้างโดยพบว่ากล้องวงจรปิดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับและเป็นจุดตกนาทีที่ 34.10 เนี่ยและตรงจุดนั้นน่ะบริเวณนั้นน่ะนะครับถ้าไม่มีทรายนะครับผมบอกให้เลยว่า ฮานาก้าแน่นอนนะครับซึ่งเราจะพิสูจน์ให้ดูเลยครับว่าเราจะมีการเชิญสื่อมวลชนนะครับ จำนวนมากกว่า 20 ช่องนะครับมาร่วมนะครับในการ ทดสอบนะครับในการหา นะครับหาทรายที่อยู่ในมือของน้องแตงโมที่อยู่ในหลอดลมที่อยู่ในปอดโดยเครื่องมือพิเศษนะครับในวันจันทร์ที่ 16เนี่ยซึ่งเป็นวันหยุดราชการนะครับก็จะมีการ เริ่มดำเนินการเนี่ย 10 โมงเช้านะครับแล้วก็เสร็จสิ้นไม่เกินเที่ยงนะครับก็มีการจองเรือนะครับโดยพี่เต้สสมงคลกิจนะครับเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในทั้งเรื่องของเรือที่จะเชิญนักข่าวลงเรือนะครับไปด้วยกันส่วนเรื่องของเครื่องดื่มนะครับ น้ำแข็งหรือน้ำเย็นน้ำกับพวกกาแฟเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยผมเป็นคนรับผิดชอบแล้วก็นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับที่เชิญอาจารย์มาผมเป็นผู้รับผิดชอบนะครับแล้วก็เครื่องมือต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ support ให้ตามที่อาจารย์เขาร้องขอนะครับนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำให้นะครับแล้วก็ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า เราสัญญานะครับว่า เราจะทำให้สุดกำลัง สุดมันสมองของพวกเรา ทุกคนนะครับที่มาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์นะครับคุณหญิงหมอพรทิพย์นะครับแล้วก็เพื่อนผมที่เป็น คุณหมอนิติเวชที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านเรือนะครับเรามี เพื่อนของน้องแตงโมนะครับก็คือ ผมก็จะเชิญคุณแตงมาด้วยนะครับในการเป็นพยานในคดีของที่มีการกล่าวหาในแซนนะครับแล้วก็มี พี่อาตอมอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นเพื่อนสนิทของน้องแตงโมนะครับที่คบกันมา 20 ปี นะทำไมถึงต้องเอาคุณแตงเอาคุณอะตอมมาเพราะจะได้รู้ว่าน้องแตงโมเนี่ย เป็นคนยังไงกลัวถ้ากลัวเนี่ยจะไปนั่งท้ายเรือได้ยังไงนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบไหนยังไงเนี่ยนะครับผมคิดว่า โดยเฉพาะน้องอะตอมเนี่ย เคยคบกับคนบนเรือเนี่ยน้องชายคนบนเรือมาเนี่ย จะรู้ว่าประวัติของคนบนเรือเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่จะทำให้เห็นถึงว่าคนบนเรือนะครับ มีพฤติกรรมอย่างไรนะแล้วก็คุณแตงเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เป็นคนที่สนิทกับน้องแตงโมก็จะมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของ ที่ได้มีการออกรายการถกไม่เถียงช่อง 7เนี่ยล่าสุดเนี่ย นะครับได้พูดถึงว่าน้องแตงโมเป็นคนขี้กลัวเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของการทำสำนวนคดีนะนอกจากผู้เชี่ยวชาญของเรือที่ไปออกรายการถกไม่เถียงแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีทีม ภาพและเงานะโดยมนตรีรับผิดชอบแล้วก็จะมีเอกที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับอันดับหนึ่งของต้นๆแล้วก็เป็นประธาน CEO นะครับของ เรื่องของ GPS นะครับในเรื่องของ ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ต้นๆของเมืองไทยนะครับก็มาร่วม กับพวกผมในการทำงานในครั้งนี้นะครับซึ่งพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้นิติวิทยาศาสตร์ในการหักล้างคดีของน้องแตงโมทั้งสิ้น เราไม่ค่อยใช้พยานบุคคลเพราะพยานบุคคลน่ะมันปิ้นป้อนหรือมันกลับกอกได้แต่เราจะใช้นิติวิทยาศาสตร์นะครับที่สามารถบอกได้ว่านายแซนนะครับ พูดโกหกไม่ได้ตกท้ายเรือ นะครับบาดแผลก็ดีนะ บาดแผลก็ดีไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือนะครับ GPS ก็สามารถมีการแก้ไขได้นะครับเราบอกได้เลยว่า พวกเราทุกคนนะครับ จะทำให้สุดความสามารถนะครับโดยใช้เครื่องมือต่างๆที่พวกเราหามาได้นะครับแล้วก็สามารถว่าจ้างมาได้นะครับไม่ว่าผมจะเสียเงินอีกกี่แสนบาทก็ดีนะผมยืนยันนะครับว่า เราจะทุ่มเทในคดีน้องแตงโมนะครับจนสุดความสามารถเราจนกระทั่ง นะ ผมจะทำให้ดีที่สุดสมกับที่พี่น้องประชาชนฝากความหวังเอาไว้นะครับ